วิธีการสร้างเว็บไซต์เพื่อการนำเสนอบน Canva มาดูวิธีการทำค่ะ สร้างเว็บไซต์การนำเสนอนะคะ บนเว็บไซต์ Canva มาดูกันนะคะว่ามีข้อดีข้อเสียอย่างไรกันบ้าง ทำไมต้อง Canva อ่า สงสัยกันไหมคะว่าทำไมต้อง Canva คือหนึ่งก็คือคำว่าสะดวกนะคะ สะดวกในที่นี้คือสะดวกสบายในการใช้งาน ไม่ว่าเราจะใช้งานรูปแบบไหน จะเป็นการพรีเซนต์งานนะคะ หรือการนำเสนอสินค้า การทำใบงานนะ ก็สามารถใช้งานได้ สอง ก็คือสามารถทำได้ด้วยตัวของเราเอง โดยปกติแล้วนะคะ เว็บไซต์บริษัทหรือส่วนตัวเนี่ย ถ้าจะทำเว็บไซต์เองก็จะมีราคาค่อนข้างถูกก็คือราคาน่าจะไม่เกิน สองพัน บาท ในการจดโดเมน แล้วก็การเช่า hosting ใช่ไหมคะ แต่ถ้าคุณไปจ้างเขาทำเนี่ย จะต้องราคาประมาณคร่าวๆก็จะน่าจะหลักหมื่นนะคะ คิดว่าเพราะว่าการสร้างเว็บไซต์มันไม่ใช่เรื่องง่ายนั่นเองค่ะ ทีนี้ก็คือใช้งานหลากหลาย หลากหลายในที่นี้ก็อย่างที่เราพูดพูดกันมาเนาะ ไอเดียของซินนะคะ คิดว่านะ นักเรียนก็สามารถสร้างได้อ่าเวลาพรีเซนต์งานสำหรับเด็กยุคใหม่ คุณครูก็สามารถที่จะนำเสนอผลงานหรือพรีเซนต์งานในรูปแบบ เอ่อ เรียกว่ายุคใหม่ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ส่วนการค้า ค้าขายเนาะสำหรับเป็น digital product ใช่ไหมคะ เราก็สามารถทำลิงก์ทำชื่อช่องใส่ลงไปได้เหมือนกัน ได้ทุกสายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายอาหาร สายท่องเที่ยวนะคะ หรือว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆเนาะ แล้วแต่ว่าเราจะ create นั่นเองค่ะ ที่สำคัญนะคะคือฟรี ฟรีในที่นี้หมายถึงว่าถ้าคุณใช้ Canva Package ฟรี คุณก็สามารถสร้างเว็บไซต์ present ตัวเองได้ แต่ถ้าใช้ Canva Pro ก็ยิ่งสามารถทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็มีแม่แบบให้ใช้งานที่หลากหลายนะ ต่อไปนะคะเรามาดูข้อเสียว่าข้อเสียของเขาคืออะไร ในส่วนข้อเสียเนี่ยนะคะ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวข้อทั้งข้อเสียแล้วก็ข้อดีนะ ความคิดเห็นส่วนตัวจากประสบการณ์ที่ตัวซินนะคะ เป็นคนใช้งานจริงนะ คือการสร้างเว็บไซต์บน Canva นะคะ เราจะไม่มีชื่อโดเมนเช่น ดับเบิลยู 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 นะคะ CinChannel สอนใช้ Canva dot com อันนี้คือจะไม่มี จะมีแต่เป็นเว็บไซต์ของ Canva แล้วก็ลงท้ายด้วยชื่อของเรานะคะ ชื่อใช้งานบน Canva แล้วก็มันไม่ใช่เว็บไซต์ของตัวเองนะคะ ก็อย่างที่ว่านะคะ มือใหม่หัดใช้การสร้างงานออกแบบด้วยตัวเองเนี่ย การที่มีเขาเรียกว่าแหล่งจำลอง แต่ว่าสามารถใช้งานได้จริงแบบ Canva เนี่ย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดี เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าตัวเราเนี่ยต้องการเว็บไซต์แบบไหนของเราในอนาคต พอเราใช้ Canva จนชำนาญ สร้างเว็บไซต์แบบตัวของเราเอง แล้วเกิดอยากจะมีเว็บไซต์เป็นของตัวเองเนี่ยค่ะ มันก็เป็นเรื่องง่ายแล้วนะคะ ที่ต่อไปคือคิดเองได้เลยอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คร่าวๆประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการสร้างเว็บไซต์บน Canva กันค่ะ เข้ามาที่หน้าหลักงานออกแบบของตัวเองแล้วนะคะ ก็ไปตรงนี้เนี่ยค่ะ ตรงแว่นขยายนะคะ <laughs> แว่นขยายนะคะ คลิกแล้วก็พิมพ์คำว่าเว็บไซต์นะคะ ในส่วนนี้นะคะ ซินเน้นกลุ่มเป้าหมายเป็นคนไทยนะคะ ก็ตั้งค่าบัญชีเป็นภาษาไทยแล้วเรียบร้อยเนาะ เราก็จะพิมพ์เป็นภาษาไทย ถ้าใครเป็นภาษาอังกฤษก็พิมพ์คำว่าเว็บไซต์ภาษาอังกฤษได้เลยนะ อ่า ทีนี้นะคะ เมื่อเรานะ <laughs> พิมพ์คำว่าเว็บไซต์แล้วนะคะ สิ่งที่ปรากฏขึ้นต่อหน้าของเราก็จะมีคำว่าเว็บไซต์นะ เว็บไซต์ตรงนี้นะคะ เว็บไซต์ แล้วก็เว็บไซต์บนมือถือเป็นครั้งแรก แล้วก็เว็บไซต์ BioLink นะคะ ก็แล้วแต่คุณผู้ฟังนะคะ แล้วก็คุณผู้ชมนะคะ <laughs> แล้วแต่ทุกคนเลยนะคะว่าจะเลือกใช้งานแบบไหน แต่ก่อนที่จะเลือกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูประเภทการใช้งานกัน คำว่าเว็บไซต์นะคะ ซินคลิกไปหนึ่งคลิก สิ่งที่ปรากฏต่อหน้าของซินก็คือเทมเพลตหลากหลายเทมเพลตมากมายนะคะ ที่ให้เราเลือกใช้งานได้ฟรี แล้วก็เป็นแบบ Canva Pro ก็มีเนาะ เดี๋ยวซินจะเป็นคนชอบกินเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ เลือกแม่แบบแม่แบบนี้นะคะ <laughs> ให้ดูก่อน อันนี้คือเมื่อเราคลิกซ้ายหนึ่งครั้งเข้ามาเนาะ เราก็จะเห็นเนี่ยค่ะ เป็นเทมเพลตที่เราสามารถใช้งานได้ฟรีนะ หรือเป็น Canva Pro ก็ได้นะคะ ทีนี้เวลาเราจะใช้งานเนาะ ซินจะไปในส่วนของคำว่าเผยแพร่เป็นแบบเว็บไซต์นะคะ คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง แล้วเขาก็จะให้เราเลือกว่าเป็นสไตล์ของเว็บไซต์แบบไหนเนาะ คลิกซ้ายนะคะว่าจะให้เป็นในรูปแบบใด ซินเอาเป็นแบบมาตรฐานนะคะ แล้วก็เปิดเว็บไซต์ลงไป ซึ่งพอเราเปิดเว็บไซต์แล้วนะคะ สิ่งที่ปรากฏขึ้นเนี้ยคือลิงก์ตรงนี้ค่ะ ทุกคนสามารถ Copy ลิงก์แล้วก็แชร์ไปได้ เขาก็จะแสดงหน้าจอแบบที่เราเห็นแบบนี้ค่ะ อันนี้คือชื่อชื่อหัวข้อเรื่องของเขานะคะ แล้วก็ หัวข้อย่อยอ่าแล้วก็หัวข้อย่อยต่อมา หัวข้อย่อยต่อมา วิธีการดูของเขาก็คือเขาให้เราคลิกตรงนี้ค่ะ คลิกตรงหัวข้อ มันก็จะมาขึ้นแบบเนี้ย มันเป็นการเหมือนเป็นการนำเสนอ บนเว็บไซต์นะคะ บนหน้าจอคอมพิวเตอร์ แล้วก็บนพวกจอใหญ่ๆอะไรเงี้ยค่ะ อันเนี้ยคือเหมาะ กับ สายงานที่ หน้าการมองภาพหน้าจอใหญ่ๆนะคะคำว่าเว็บไซต์เนี่ยนะ แล้วในส่วนของ คำว่า เว็บไซต์บนมือถือเป็นครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ แรกซินจะพูดพ่วงกันเลยนะคะ ระหว่างเว็บไซต์บนมือถือครั้งแรกกับเว็บไซต์ BioLink มันแตกต่างกันอย่างไร เว็บไซต์บนมือถือครั้งแรกนะคะ เมื่อซินคลิกเข้าไปเนาะก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะคะ ขนาดหน้าจอของเว็บไซต์บนมือถือครั้งแรกเนี่ย ไซส์ของเขานะคะจะเท่ากับมือถือของเราเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่แล้วเรามาดูกับคำว่าเว็บไซต์ BioLink เนาะว่าจะเหมือนกันไหมนะคะ ซินพิมพ์คำว่าเว็บไซต์นะคะ เว็บไซต์ BioLink นะ ก็เหมือนกันนะคะ แตกต่างกันตรงที่อะไรรู้ไหม แตกต่างกันตรงที่นี้ในส่วนนี้ที่ที่สังเกตนะคะ คือแม่แบบค่ะ มีเว็บไซต์ BioLink เนี่ยจะมีแม่แบบ เจ็ดสิบหก แบบ เว็บไซต์แบบมือถือเนี่ยคือจะมีอยู่ สามสิบ แม่แบบ ซินคิดว่าเว็บไซต์แบบมือถือ อันนี้คือคิดเองมโนเองนะคะ คิดว่าส่วนนี้คือเป็นฟังก์ชันใหม่ที่เพิ่งผลิตออกมา แต่เว็บไซต์ BioLink เนี่ยคือน่าจะมีมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วที่เขานิยมใช้กันบน Instagram นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวนะ หน้าตาเว็บไซต์บนมือถือก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ คือจะมีแค่ หน้าเดียว แล้วเขาแล้วเราก็สามารถใส่ลิงก์อ่าเขาจะอันนี้เขาจะใส่ลิงก์เขาเรียกว่าลิงก์เว็บไซต์ของเขาลงไป แล้วก็ลิงก์ต่างๆนะคะ ที่เรากดเข้าไปคลิกเข้าไปได้เลยนั่นเองค่ะ ส่วนเว็บไซต์มือถือนะคะก็ มีแบบนี้ เนี่ยเว็บไซต์มือถือเขาจะมีหลายหน้าหน่อย นี่ค่ะ จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างที่ซินสร้างไว้แล้วเนาะ แล้วก็จะมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่มาแบ่งปันกันในวันนี้นะคะ ว่าเดี๋ยวซินจะพรีเซนต์เนาะ เผยแพร่เป็นแบบเว็บไซต์นะคะ ว่าจะมีอย่างไร สมมติว่าเป็นการนำเสนอเงี้ยซินก็เปิดเว็บไซต์ใหม่ปุ๊บ ขอแนะนำนะคะ ให้ดูเป็นแบบอย่างแล้วก็ลองไปใช้งานด้วยตัวเองนะคะ เนี่ยค่ะ สำหรับการนำเสนอต่อไปก็จะเป็นในส่วนของรูปแบบการเลื่อนหน้าจอ นี่ เพราะว่าซินทำเป็นไซส์สำหรับมือถือเวลาใส่หน้าจอคอมพิวเตอร์มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าแบบคลาสสิกล่ะ แบบคลาสสิกทุกคนเห็นไหมคะว่าซินใส่ชื่อของตัวเองเนี่ยก็มีชื่อซินสอนใช้ Canva แล้วก็มี Home บทเรียนออนไลน์ บทความติดต่อ แล้วก็ติดต่อ ลืมแก้ไขนะคะ เนี่ยค่ะ เวลาใช้งานก็กดคำว่าบทเรียนออนไลน์ มันก็จะไปในส่วนของบทเรียนออนไลน์ แต่เดี๋ยวซินจะสอนวิธีการนำลิงก์เข้า สมมติว่าจะเป็นลิงก์ YouTube นะคะ ก็แบบนี้ค่ะ กดเล่นได้เลย
วิธีทำตัวหนังสือโค้งบนแอปพลิเคชัน
เนี่ยค่ะ
วิธีการครอบตัดรูปภาพให้เป็นวงกลมบนมือถือนะคะบนแอปพลิเคชัน Canva
กดเล่นได้เลยอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าจะมีวิธีการใช้งานอย่างไรในส่วนนี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะแนะนำว่าวิธีการเปลี่ยนชื่อนะคะ ใส่ชื่อผลงาน แล้วก็ใส่ชื่อแบบหน้าต่างๆที่เราทำเนี่ย มีวิธีการอย่างไรบ้าง ในส่วนนี้เนาะ เดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างนะคะ รูปแบบของการใช้งานบนมือถือ แต่ว่าในส่วนนี้ อันนี้มันหน้าจอใหญ่เกินไปเนาะ เดี๋ยวเราจะให้ดูก่อน อ่ะ เดี๋ยวดูแบบมาตรฐานก่อนว่ามีอะไรบ้าง แบบมาตรฐานก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันนะคะ แต่ที่แตกต่างคือเขาสามารถเลื่อนได้เลย อืม เลื่อนได้เลย โอเค เดี๋ยวมาดูแบบอย่างกันนะ ตัวอย่าง ตัวอย่างของหน้า หน้านี้นะคะ เนี่ยค่ะ นี่คือภาพตัวอย่างจริงนะคะ หน้าจอจากมือถือที่ซินได้ทำการบันทึกมาเนาะ แล้วซินก็จะทำการเปิดไฟล์ก่อนหน้านี้ พอเปิดไฟล์เสร็จแล้วนะคะ ก็เลื่อนดูเลื่อนดูไปได้ อันนี้คือเหมาะกับการพรีเซนต์งานของเราเป็นอย่างมากในการ ใช้ลิงก์นี้นะคะ ลิงก์เว็บไซต์เพื่อจัดหน้ากระดาษจัดหน้าของเราเนาะ เห็นไหมคะว่าทำทำใส่ลิงก์ใส่ YouTube กับ Facebook ไว้ด้วย สามารถกดเข้าไปดูได้ง่ายๆด้วยนะคะ นี่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำลิงก์จาก YouTube มาใส่งานของเรากันว่าจะมีวิธีการทำอย่างไรค่ะ เมื่อมาที่หน้าหลักแล้วนะคะ พิมพ์คำว่าเว็บไซต์ แล้วในส่วนนี้นะคะซินจะเลือกคำว่าเว็บไซต์บนมือถือเป็นครั้งแรกนะคะ ขนาดภาพที่ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์คูณหนึ่งเก้าสองศูนย์ นะคะ แล้วซินก็จะเลือกเป็นขนาดแบบสร้างงานออกแบบแบบว่างเปล่านะคะ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งแบบว่างเปล่า ทีนี้สังเกตนะคะ อันดับหนึ่งก็คือจะพาเปลี่ยนชื่องานออกแบบก่อนนะคะ งานออกแบบที่ไม่มีชื่อนี้เราไม่ต้องการนะคะ ให้ปรากฏบนเว็บไซต์เนาะ สมมติพิมพ์คำว่า บทเรียนออนไลน์ by CinChannel อ่า ทีนี้พอเปลี่ยนได้แล้วใช่ไหมคะสำหรับในส่วนของเนื้อหาเว็บไซต์ที่เราจะโชว์ แล้วมาดูในส่วนของหน้ากันนะ ว่าเราต้องการจะแก้ไขหน้าอย่างไรบ้างนะคะ สมมติเพิ่มหนึ่งหน้าหนึ่งหน้าสอง พอเรากดหน้าเพิ่มหน้าขึ้นมานะคะ มันก็เขาจะมีนะคะตรงนี้นะคะปรากฏขึ้น เพื่อที่จะให้เรานะคะเลือกที่จะแก้ไขชื่อหน้าได้นะ สมมติว่าซินจะเขียนว่าอันนี้อันแรกคือบทเรียนออนไลน์ใช่ไหมคะ ตัวที่สองก็จะเป็นในส่วนของ บทที่หนึ่ง แล้วซินต้องการที่จะใส่ลิงก์ลง YouTube ที่ซินลง YouTube ไว้นะคะ บทเรียนการสอนเนาะ ซินก็จะไปที่ YouTube นะคะ ช่องของตัวเองแล้วก็เลือกหัวข้อมาไปนะคะ แล้วก็หาปุ่มคำว่าแชร์ แล้วก็กดคำว่าคัดลอก หลังจากนั้นนะคะ ซินก็จะไปที่ Canva นะคะ แล้วไปตรงปุ่มนี้นะคะทุกคน ปุ่มสามปุ่มกดคำว่าเพิ่มเติมนะคะ ตรงเพิ่มเติม หาสัญลักษณ์หรือคำว่าฝังนะคะ ตัวนี้ค่ะ สัญลักษณ์ตัวนี้เลยนะคะ สัญลักษณ์ตัวนี้เลย นี่เลย ใช่แล้ว คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็กด คอนโทรล วี วาง แล้วก็ไปเพิ่มไปยังงานออกแบบของเราได้ เล่นก็ให้ดับเบิลคลิกเข้าไปนะคะ
บนแอปพลิเคชัน Canva เครื่องหมายบวกนะ
เวลาหยุดก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนั่นเองค่ะ เนี่ยค่ะ ในส่วนของ
คะแล้วก็ไปที่
เนื้อหาที่
ตรงคำว่าข้อความ
ซินต้องการจะบอกนะคะ
พิมพ์ข้อความที่เราต้อง
ในการ สร้างเว็บไซต์นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ วิธีการใช้งาน วิธีการเข้าใช้งาน เอาแบบคร่าวๆแล้วกัน เนาะในส่วนของเพื่อนร่วมศึกษาออนไลน์ท่านใดนะคะ พี่น้องท่านใดมีคำถามเกี่ยวกับวิธีการเข้าใช้งานเนี่ย สามารถแอดไลน์ซินไปได้นะคะ ซินใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แอดไลน์ซินไปสอบถามนะคะ เกี่ยวกับการใช้งาน Canva ได้เลย ว่ามีเทคนิคอะไรต่างๆ มากมายไหมน้องซินที่จะสามารถที่จะช่วยเสริมแต่งไอเดียไอเดียต่างๆ ในการสร้างงานออกแบบนะคะ ซินยินดีนะคะที่จะรับข้อมูลแล้วก็ส่วนไหนที่ซินไม่รู้นะคะ ซินก็จะบอกเพื่อนร่วมศึกษาออนไลน์นะคะ ว่าไม่รู้เดี๋ยวจะหาคำตอบมาให้เนาะ ในส่วนนี้นะคะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของซินนะคะ สำหรับคลิปนี้เนาะเกี่ยวกับเรื่องของการใช้งานต่างๆบนเว็บไซต์ Canva ถ้าผิดพลาดประการใดนะคะ ต้องขออภัยทุกคนด้วยเนาะถ้าใครมีความคิดหรือว่าไอเดียดีๆ ก็สามารถแนะนำซินได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ CinChannel สอนใช้ Canva นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการออกแบบนะคะของตัวเองแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งไว้เพื่อรอรับอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่ซินจะแบ่งปันให้กับทุกคนนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย